ห้าวิธีดูแลคิ้วหลังสัก สาวๆหนุ่มๆที่เพิ่งไปสักคิ้วมาเนี่ยรู้วิธีในการดูแลคิ้วหรือยังคะ ถ้ายังไม่รู้หรือบางคนอาจจะบอกว่าครูน้ำลืมแล้ว <laughs> คลิปนี้นะคะครูน้ำทำมาเพื่อที่จะมาแนะนำวิธีการดูแลคิ้วหลังสักเลยค่ะ จะได้ป้องกันไม่ให้คิ้วที่เราเพิ่งไปสักมาเนี่ยอักเสบเนาะรวมไปถึงให้สีคิ้วที่สักมาเนี่ยนะคะ ติดสวยแล้วก็ไม่แหว่งด้วยค่ะ ว่าแต่ว่า ห้า วิธีนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำ Bellezza Brows Expert คุณน้ำสักคิ้วสระบุรีนะคะสำหรับสาวๆหนุ่มๆที่เพิ่งไปสักคิ้วมาแล้วลืมวิธีการดูแลคิ้วไปแล้วเนี่ยนะคะ มาทบทวนกันสักหน่อยดีกว่านะคะ คิ้วของเราจะได้ไม่อักเสบนะคะ แล้วก็สีที่สักไปเนี่ยติดสวยสมบูรณ์คิ้วไม่แหว่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือหลังจากที่สักไปแล้วเนี่ยห้ามโดนน้ำ สามถึงเจ็ด วันนะคะคำว่าห้ามโดนน้ำในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามไปอาบน้ำหรือว่าห้ามล้างหน้านะ เพียงแค่เรางดฟอกสบู่ที่คิ้วไปก่อนนะคะ เรายังอาบน้ำล้างหน้าได้ตามปกตินะคะ แค่เลี่ยงการฟอกสบู่ที่คิ้วก็พอแล้วค่ะ แล้วก็กิจกรรมทางน้ำอย่างเช่นการว่ายน้ำในสระว่ายน้ำหรือลงทะเลนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออกเยอะๆ แล้วก็อบซาวน่าด้วยนะ เพราะอาจจะทำให้คิ้วของเรานั้นอักเสบก็ได้ค่ะสำหรับหลายคนนะคะที่รู้สึกกังวลไม่อยากให้คิ้วโดนน้ำเลยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดคิ้วด้วยนะคะ เพราะว่าผิวของเรานั้นมันจะมีความมันมีคราบเหงื่อคายอยู่แล้วนะ บวกกับละอองในอากาศนะคะ อย่างพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ก็จะมาเกาะที่คิ้วของเราได้นะคะ กลายเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรีย แล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุของคิ้วมีกลิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าคิ้วมีกลิ่นเนี่ยมันแปลว่าคิ้วของเรานั้นกำลังอักเสบอยู่นะคะ ทางที่ดีเราควรที่จะทำความสะอาดนะคะ ครูน้ำแนะนำวิธีการทำความสะอาดอย่างง่ายๆเลยค่ะ ด้วยการใช้ทิชชู่เปียกที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แบรนด์อะไรก็ได้ค่ะทุกคนที่เราใช้แล้วไม่แพ้นะคะ เอามาซับทำความสะอาดที่คิ้วของเราเนาะด้วยการซับกดลงไปเบาๆแบบนี้ ไม่ถูไม่เช็ดแรงๆนะคะ เพราะว่าแผลที่เพิ่งสักคิ้วไปเนี่ยมันยังไม่ปิดสนิทดี อาจจะทำให้ผิวบริเวณนั้นระคายเคืองก็ได้นะ หรือว่าอาจจะทำให้ผิวอักเสบได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเช็ดรุนแรงเกินไปเนาะแค่ซับเบาๆก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่แห้งเนี่ยซับเอาความชื้นออกไปอีกทีนึง เพียงแค่นี้ก็ป้องกันคิ้วอักเสบได้แล้วค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้งดกิจกรรมอาบแดด เลเซอร์ ขัดหน้าหรือว่าลอกผิวที่หน้าเรานะคะ หลังจากที่เราเพิ่งไปสักคิ้วมาเนี่ยให้เลี่ยงไปเลย เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวบริเวณที่สักคิ้วเนี่ยระคายเคืองได้ แล้วก็ส่งผลให้สีที่เพิ่งไปสักมาเนี่ยเพี้ยนได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราควรที่จะทิ้งช่วงห่างจากการสักคิ้วเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันไม่ให้สีคิ้วมันเพี้ยน หรือว่าป้องกันอาการระคายเคืองที่ผิวหลังจากที่สักคิ้วมาแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ อย่าลืมทาบำรุงคิ้วของเราด้วยแล้วกันเนาะ ครูน้ำแนะนำว่าให้เริ่มทาหลังจากสักคิ้วไปแล้วเนี่ยสักวันที่สามไปนะคะ หรือถ้าใครที่คันเร็วกว่าวันที่สามเนี่ยวันที่สองก็เริ่มรู้สึกตึงๆคันๆแล้ว ก็ให้หยิบมาทาได้เลยนะคะ หรืออาจจะนานกว่า สาม วันก็ได้ วันไหนก็ได้ค่ะ ที่เรารู้สึกว่าคิ้วเนี่ยมันเริ่มคันเนี่ยแปลว่ามันกำลังจะลอกแล้วนะคะ ร่างกายของเรากำลังซ่อมแซม ผิวบริเวณนั้นเนาะก็อาจจะทำให้รู้สึกคันๆตึงๆนิดนึงนะคะ ตัวช่วยที่ช่างเขาให้มาก็คือตัวบำรุงนั่นแหละค่ะ มันจะทำหน้าที่บำรุงคิ้วของเรานะคะ แล้วก็ลดการตึงผิวได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็จะลดอาการคันได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยพอเราไม่คันเราก็จะไม่เกา พอเราไม่เกาคิ้วมันก็เลยไม่แหว่งนั่นเองนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลย ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ซึ่งต่อเนื่องจากข้อที่สามเลยนะ ก็คือห้ามแกะห้ามแคะห้ามเกา ห้ามดึงคิ้วเด็ดขาดนะคะ ยกเว้นสะเก็ดที่มันออกมาค้างบริเวณขนคิ้วแล้วเนี่ยเราสามารถลูดออกได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันยังติดที่ผิวอยู่ ยังแน่นเลยเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ไปแกะเขานะคะ เพราะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุทำให้สีคิ้วที่สักแหว่งได้ค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าคันจริงๆ ไม่ไหวแล้วคุณนะ ทาตัวบำรุงก็ยังคันอยู่นะคะ ให้เอามือนะคะ ไปวางไว้ใกล้ๆคิ้วที่เราสักกันเนาะ แต่ยังไม่โดนนะ แล้วก็เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ ช่วยได้บรรเทาได้นะคะ เอาจริงๆ ถ้าเรารู้สึกว่าเราคันคิ้วเนี่ย ทาตัวบำรุงหรือว่าตัวออยเมนต์เนี่ยก็ช่วยลดอาการตึงผิวไปได้เยอะเลยนะคะ ดังนั้นก็แนะนำให้ทาตัวบำรุงดีกว่านะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็อาจจะสำคัญกับคุณผู้หญิงนิดนึงเนาะ เพราะว่าช่วงหลังที่คิ้วลอกไปแล้วเนี่ย สีคิ้วมันจะจืดมากๆเลยนะ แต่ก็ยังเห็นทรงอยู่นะคะ เราสามารถที่จะเขียนคิ้วได้แล้วนะคะ ถามว่าเราจะเขียนได้ช่วงไหนดีก็ให้ทุกคนนับมาเลยตั้งแต่วันที่สักเนี่ยไปประมาณสักเจ็ดวันนะคะ ครบเจ็ดวันแล้วก็สามารถที่จะเขียนคิ้วได้ตามปกติเลยนะคะ เขียนตามโครงตามทรงเดิมก็ได้เนาะ ให้เรารู้สึกมั่นใจไปก่อนนะคะ พอครบสัก ยี่สิบแปด วันเนี่ยเดี๋ยวสีเขาจะดันตัวขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะเห็นทรงคิ้วหรือว่าสีคิ้วที่สักไปเนี่ยชัดเจนมากขึ้น ถ้าใครอยากรู้ process กระบวนการในการสักคิ้วว่าทำไมมันต้องมีการลอกด้วยนู่นนี่นั่นนะคะ ครูน้ำแนะนำให้ไปฟังคลิปนี้เลยค่ะ เพื่อที่คลิปนี้จะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะ ครูน้ำอธิบายเอาไว้ครบหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่สักจนนู่นเลยค่ะ วันที่ย้ำเลยจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมสำหรับคนที่คิ้วลอกหมดแล้วนะคะ หลังจากสักคิ้วไปแล้วประมาณสัก สามสิบ วันหรือว่า หกสิบ วันเนี่ยหรือเดือนที่สองนะคะ ก็ให้นัดช่างนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปเก็บรายละเอียดคิ้วของเราเนาะ เรียกว่าการเติมคิ้วนั่นเองนะคะ บางส่วนเนี่ยมันอาจจะหลุดไปอาจจะแหว่งไปเราก็ยังไม่ต้องพารานอยนะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมในรอบย้ำได้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงทั้ง ห้า ข้อนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการดูแลคิ้วหลังสักที่ครูน้ำเอามาฝากทุกๆคนกันนะคะสำหรับคนที่เพิ่งไปสักคิ้วมา แล้วก็ลืมสิ่งที่ช่างบอกมาหรือว่าอาจจะยังไม่รู้เลยเนี่ยจะได้เอาทั้ง ห้า ข้อนี้นะคะ ไปเป็นแนวทางในการดูแลตัวเองนะคะ สีสักคิ้วที่เราเพิ่งไปสักมาเนี่ยจะได้ติดสวยนะคะ แล้วก็ไม่แหว่งรวมไปถึงป้องกันคิ้วอักเสบได้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากรู้ ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมที่นอกเหนือจาก ห้า ข้อนี้ไปนะคะ สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โดยทิ้งคำถามเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวครูน้ำจะมารวบรวมทำเป็นคลิปแล้วก็ตอบคำถามให้กับทุกคนแบบนี้อีกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูน้ำนะคะ สามารถกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้ที่ช่องทาง YouTube นี้เลยนะ รวมไปถึงเพื่อนๆใน Facebook Fanpage ด้วยนะคะ เวลาที่ครูน้ำอัปเดตข้อมูลดีๆ มีสาระแบบนี้เนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูน้ำก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน อย่าลืมกด subscribe กดเลยค่ะ กดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ